สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่น Deathball ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งละ เดี๋ยวดูซิว่าผมยังจะ ยังจะพอรอดไหมเกมนี้ <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Deathball คุณอาจจะเคยเห็นพวกคลิปเอ่อเกม Bladeball ในช่องผมเยอะๆ มันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ Deathball จะมี ผู้เล่นแต่ละคนจะมี สาม ชีวิต แล้วก็จะมีพลังให้ใช้มากกว่าแค่หนึ่งพลัง Bladeball เราจะมีแค่พลังเดียวและชีวิตเดียว โดยถ้าเล่น game mode ไอตัวปกติของมันที่คนส่วนมากจะเล่นนะ แต่ในเกมนี้เราจะมี สาม ชีวิตและเราก็จะมี skill เนี่ย F Q อ๋อ F Q อันนี้ไม่เกี่ยว Q ก็คือพุ่ง F คือกดเอ่อตี แต่ skill <laughs> ที่จะมีคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ skill เลย แต่มันก็ต้องปลดล็อกด้วยการเล่นไปเรื่อยๆ level up skill เรื่อยๆ oh no วู้ฮู้โชคดีที่มีอ้า <laughs> ผมโดนอะไร มันเป็นพลังอะไรนะ oh my god ไอตีผมเมื่อกี้ โอ้โห โอ้คนนั้นน่ากลัว ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว <laughs> อ่อนให้ผมหน่อย <laughs> โอ้ บ้อง อ๋อ มันเป็นเหมือน skill ไปตีแทนได้อ๋อ เออ อ๋อเกือบ <laughs> ลองไว้ก่อน ลองไว้ก่อนกลัว อาร์ ไอ พี คนนั้นเอฟเฟกต์เยอะมากเลย โอ้ Oh my god เขาฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย คนนั้นเขาไม่เก่งจัง ผมเข้ามาในเซิร์ฟโปรเหรอเนี่ย โอ้โห oh no ผมคิดว่าโดนผม โอเค มันไม่โดนผม <laughs> oh no โอ้ยโอ้เกือบ วู้ฮู้ รู้ทันเออโอเค รู้ไม่ทันก็ได้ <laughs> ผมรีบเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนดีกว่า เซิร์ฟนี้เขาโหดกันไปสำหรับผม เอ่อ ไปเล่นกับเพื่อนๆที่ประเทศอินเดียกัน ซูมออกนิดนึง โอเค โอ้ my god พลังแต่ละคน เอ้ยแป๊บนึงผมไปอยู่ใกล้ๆพวกเขาทำไมเนี่ย ลืมตัวลืมตัว แอบแอบ สาย stealth ครับ สาย stealth นี่เหมือนมีพลังไอ้ล่องหนใน Bladeball แต่ฟรี <laughs> ผมเป็นเหมือนอะไรอ่ะ เอ่อ ชื่ออะไรนะซาตานอ่ะซาตานในดราก้อนบอล <laughs> กำลังดูพวกแบบโงกุลสู้เซลอะไรอย่างงี้ โอ้ ไม่นะเขาเห็นผมได้ไงอือโอ้ เกือบโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นไม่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 อยู่ตรงนี้ละผมขอไปไกลๆก่อนอย่าเล็งผมนะครับ โอ้พลังนั้นน่าสนใจมาก ไอ พี โอ เอส เหรอ no ตายอีกแล้ว โอ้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  no เขาเจอผมแล้ว ไม่อยู่ใกล้ๆคนนี้หรอกรู้ว่าเก่ง แอบทางนี้ทายแล้วกัน โอ้ โอ้ออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย <laughs> หนีไปแล้วผมไม่อยากสู้แล้ว หนีไปผมขอไปอยู่กับพวกคุณได้ไหม โอ้ my god อย่างน้อยเลือดผมก็ยังเต็มอยู่ โอ้ โอ้แต่คนนั้นก็ใกล้ตายเหมือนกันนะ ตื่นเต้นมากเลย ผมอยู่สามคนสุดท้ายด้วยการแอบเนี่ย ว้าว เป็นคนนู้นบ้าง ฮะ มิส มิสได้ด้วยเหรอ อืม เอาเฮ้ยผมเด้งไปไหน เอาขึ้นฟ้าบ้าง อ๋อสวยงามฮ่าฮ่าฮ่าคนนั้นมีเลือดแค่หนึ่ง หนึ่งชีวิตเหรอ ผมชนะคุณแน่นอน วู้ฮู้อ๋ออ๋อโอเคเกือบไปเย้จีจีผมบอกแล้ว <laughs> ชนะด้วยการ stealth มันยุติธรรมไหมก็ ไอแผนที่ที่ไพ่ตกอีกอะแผนที่นี่เล่นสับสนมาก อุ๊ อันนี้คืออะไรอ๋อ ไฟมันตกตรงนี้แล้วมันเป็นรอยที่พื้นก่อนโอเคเข้าใจละ โอ้ ไม่นะโอ้โอ้เฮ้ยมันวาร์ปได้ด้วยโอ้ ที่กำบังอยู่นะ <laughs> กลับไปแอบแล้ว กลับไปแอบแล้วโอ้ ไม่ได้ผมกลัว เออ โอ้ อ้าว อยู่ข้างนอกได้ด้วยไม่มีใครเห็นผมล็อกตรงนี้ ตื้อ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  อ่า ผมอยู่นอกกำแพงเวทมนต์ โอ้ ผมอยากรู้จริงๆว่าตอนนี้พลังในเกมนี้มันมีแบบกี่อันเนี่ยแบบกี่เซตกี่แชมเปี้ยนผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรเกมนี้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ จริงๆทั้ง Bladeball ทั้งเกมนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นเยอะเนี่ย <laughs> ผมเล่นไม่ค่อยบ่อยถ้าเล่นบ่อยจริงๆก็ไอ Saber Showdown เกม Lightsaber ถ้าไม่ใช่ Saber Showdown ผมไม่ค่อยอัป อัปเดต โอเค ย้ายเซิร์ฟ <laughs> ไปสู้กับใครดี เอ่อคนออสเตรเลียแล้วกัน อ่ะเข้าไปดูผู้เล่นคนอื่นดีกว่าโอ้ my god อะ อะ what oh no <laughs> อ๋อใช่เพราะฝนมาเล่นเซิร์ฟออสเตรเลียมันอาจจะมี ping นิดนึง โอเค ไม่เป็นไรมันคือความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้ โอ้คนนี้เลเวลร้อยเลยเหรอคาเมกิ ตอนแรกคิดว่าชื่อชื่อคือการ์ดตอนแรกแต่ชื่อแก๊ส อ้าวนอนแล้วแก๊ส แก๊สนอนหลับแล้ว เนี่ยแก๊สโมแต่นอนหลับโดนบัดดี้สดีฮะ ชื่ออะไรเนี่ยบัดดี้สดีเหรอ โอ้โห what ยิงปืนได้ด้วย <laughs> โอ้ โหดจริง โอเคคนนี้บัดดี้สดีผมต้องเอาคนนี้ออก เพราะผมไม่อยากโดนยิง โอ้ โอเคผมเอาแก๊สออกด้วยแล้วกัน <laughs> โอ้ my god แก๊สฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย ฮะ เมื่อกี้มันมีคนล่องหนมาเหรอ วู้ what เขา เขามีโอเมวาโมชินเดรูใส่ด้วยเหรอ โอ้ โอ้เขาโดนตัดครึ่งเมื่อกี้ยังรอดชีวิตได้ เออ เหลือแค่สองคนละ ผมคิดว่าดูจากลักษณะสองคนนี้ผมคิดว่าคนที่ผมดูอยู่ได้เปรียบ อืม ผมคิดถูก <laughs> มา ก็มีส่วนร่วมแล้ว จะมาโชว์คนออสเตรเลียว่า คนไทยก็เล่นเก่งเหมือนกัน คนนั้นเขากินเฟรนช์ฟรายอยู่ก็ เออ ก็ดีนี่ ทำไมต้องพูดว่าว่ากินเฟรนช์ฟรายหิวเลย <laughs> อ่าโอ้แผนที่นี้ แผนที่แรกที่ผมเคยเล่นในเกมนี้แหละ โอ้ อ๋อ เกมนี้พลังมันเยอะมาก <laughs> สำหรับผมแล้วแผนที่ในเกมนี้มันสนุกกว่าแผนที่ใน Bladeball นะแต่ สิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับเกมนี้คือพลังมันเยอะเกินไปหน่อยมันสับสน <laughs> แต่อันนั้นอาจจะเป็นข้อบวกเอ่อแบบสำหรับหลายคนแค่ไม่ใช่สำหรับผมผมคิดว่า เกมแบบนี้ยิ่งพลังยิ่งน้อยยิ่งดีถ้าไม่มีพลังเลยก็ดีที่สุดจริงๆใน Bladeball ผมชอบเลือกไอ้โหมดที่มันไม่มีพลัง แค่ใช้เอ่อ ความไหวพริบความสามารถด้านไหวพริบของคนเรา แค่นั้นก็พอ แต่ผมเชื่อว่าคนหลายคนคงไม่เห็นด้วยกับผมเพราะพลังพวกนี้มันก็สนุกซึ่งมันก็สนุกจริงผมก็คิดว่ามันสนุกแค่ว่ามัน มันยังไง โอ พี ไปหน่อย โอ้อ้าวผู้ชนะ แชมป์แชมป์ล่มแล้วโอเค ดูซิว่าใครจะรอดรอบนี้ผมไม่ได้แอบนะเนี่ยแต่ไม่มีใครเล็งผมเลย อ้าวผมพูดว่าไม่มีใครเล็งผมปุ๊บโดนเลยไม่น่าพูดเลย พูดเหมือนแช่งตัวเองตลอดเลย อ้าวผมทำ damage ได้ด้วยเหรอ ดีจัง <laughs> คนนั้น เอ เอฟ เค อ่ะ มา ขอบ้างเอาส่งมาให้ผมบ้าง โอ้คนนั้นฆ่าไปกี่คนแล้วล่ะ ผมกับคนที่อยู่ข้างบนซ้ายนู้นรู้สึกยังไม่ได้บอลเลยแทบไม่ได้บอลเลยผมได้ครั้งหนึ่งคนนู้นก็น่าจะได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกัน ไม่รู้ไอ้คนเก่งๆสามคนที่อยู่ตรงกลางให้พวกเขาสู้กันแล้วกัน โอ้โห เป็นคนอื่นบ้างสิตกใจเลย อ๋อ ถ้ายิงปืนมันจะทำให้แบบกระเด็นออกไปไกลขึ้นโอเค โอ้โน อย่าอยู่ใกล้ผม แอบตรงนี้ <laughs> สาย stealth เหมือนเดิมครับสาย stealth เหมือนเดิม สู้เขา อ๋อ จี จี โอ้โอ้ ตกใจคิดว่าเขาจะเล็งผม มา ผมไม่กลัวคุณหรอกเอาเฮ้ยแย่ละ ตกใจ ตกใจเขายิงปืน วู้ วู้มาผมไม่กลัวคุณโอ้ กลัวนิดนึงก็ได้ โอ้ โอ้ผมมีชีวิตเดียวแล้วเหรอโอเค ผมน่าจะกลัวเขา โอเค คนนี้ที่มีพลังไอ้ปืนผมต้องระวังพลังปืนมาก เข้าไปใกล้ๆดีกว่า จี จี เพื่อนๆ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย